สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนาสูตรล่างกันต่อ ผิดถูกขออภัยนะคะ สูตรใหม่มาลง สูตรเก่ามันผิด ทั้งบนทั้งล่างเลย เข้าสูตรเดียว สูตรที่มี6คู่อะเข้าตัวเดียวนั่นแหละ สูตรที่ลงวันก่อนลาวออกเนาะ วันพุธเนาะ หรือที่ออกวันอาทิตย์ ที่ลงวันอาทิตย์ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลาวพัฒนาล่าง ล่าง เอาสูตรใหม่ลง สูตรใหม่ลง หลักร้อยก็ผิด ก็เลยเปลี่ยนใหม่หมดเลย 7 4 4 4 1 5 ร้อยบวกหน่วย ร้อยบวก2คือ4บวก2 4บวก5 4บวก2เท่ากับ6 7 4บวก5เท่ากับ9 9ไป2แต้มคือ1ตัวนี้บวก1จับคู่ก็คือ6 9 6 1 7 9 7 1เรียงไปที่6 9อันนี้ล่าง 19 69 58 100 100บวก2 9บวก2 9บวก8 9 10 11ได้1 2 8บวก9เป็น7บวก2เป็น9ตัวนี้หลักร้อยใหม่ เอาใหม่ หลักร้อยใหม่ ก็คือ17 19 27 29อุ้ย ซื้อ26เยอะมากเลย นึกว่ามันจะมา26มา27โอ้ย จะแม่นมันเนาะ <laughs> จะแม่นมันทรมานใจ26เต็มสปีดเลย ออก27จ้อย ไม่เป็นไร ยังมีงวดใหม่เสมอเนาะ <laughs> โอ้ยลมดีเลยว่ะ ต่อมาเลขที่ออกคือ54 27 74 7บวก2 7บวก4 7บวก2 7บวก4 7และ8 9 0 7บวก4เป็น1บวก2เป็น3 9 1 9 3 0 1 0 3 9 1 3 6 9137 0146 0137เนี่ย47ออกไปแล้วเนาะ ไปสี่หางลองลุ้นเอาไปลุ้นสี่หาง91 01ตัวนี้กันไว้ ล่าง อย่างเดียวเวลาหมด <laughs> เวลายังไม่หมดเลย ที่ทำง่ายก็ทำง่ายๆเอาไป ลองเอาไปลุ้น ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ไม่ชอบก็เอาแค่สี่หางนี้ก็ได้ สูตรเลขมันเยอะมันเลยจับไม่ถูกเลือกไม่ถูก ดูล่างสูตรนี้บางทีไม่ได้เอาลงเลยนี่ มันก็มา92เหมือนเดิมเลย92 5บวก4เป็น92 5บวก7 5บวก7เป็น12 23สูตรนี้ล่าง มันถ้ามันจะมาเป็นล่างก็คือ92 93 22 23ไม่แน่นี่ค่ะ ไม่แน่นะคะสูตรนี้บางทีไม่ได้เอาลงแต่มันก็เข้างวดที่แล้วมันเข้า27เนาะ งวดที่แล้วมันเข้า27ก็คือ1บวก8นั่นบ่92 1บวก5คือ1บวก5ตัวนี้นะ1บวก5 1บวก8 1บวก8 1บวก5นี่6 7มันก็มา27เนาะ96 97 26 27เข้าที่27วันนี้มันไม่ชนนี่ก็ล่างเหมือนกันนะมันไม่ชนเลย มันมา9 92แต่นี้มันยังชนกันอยู่27แต่ตัวนี้มันไม่ชนเลยมันมาที่92 93อ๋อชน93 92ไม่มี93 22มันชนที่93นะคะ ชนที่93 หรือมันจะมาที่ 9346 เนาะ 9336 บางทีมันเบิ้ลกลาง มันชนที่ 93 นะคะ ล่างสุดนี้ ตัวนี้มันชนที่ 27 เนาะ มันออก 27 <laughs> 27 ตัวนี้นะ ออก 27 ตัวนี้ มันก็มาชน 27 ตัวนี้เนาะ ตัวนี้มันก็ชน 44 เหมือนกัน ตัวนี้มาได้ 14 เนาะ 14 45 มันก็มาชนที่ 44 44 45 14 15 ชนที่ 44 เอาเห็นไหม 69 27 ตัวเนี้ยผิด <laughs> มาชน 69 เอาสูตรก่อนหน้านั้นมาใส่เนี่ย สกปรกหมดแล้ว ไม่เป็นไร 27 ชนที่ 27 ตัวนี้ชนที่ 93 มันจะมา 93 ไหม หรือจะมา 91 01 แต่สูตรนี้มันเข้าล่างงวดที่แล้วนะ ส่วนที่ 93 มันส่วนที่ 27 ผิดถูกขออภัยนะคะ แคปไว้ลุ้นจ้า 93 แต่ไม่ให้ FC เดี๋ยว FC จะไม่เอาตัวเน้น <laughs> FC จะเอาแต่ตัวเน้น แต้มให้หมดเลย <laughs> ฝากไว้ ฝากไว้ ถ้ามันมา 93 มันก็ต้องมาคู่นี้ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า